เพชรโกศลได้คิวอุ่นหมัด 19 มีนาคมนี้ ไอ้หมาป่าสีดำ เพชรโกศล กรีนซึดะ รองแชมป์โลกรุ่น 108 ปอนด์ อันดับที่ 6 ของ WBO และอันดับที่ 11 ของ WBA ที่พลาดโอกาสขึ้นชิงแชมป์โลกหนแรกในชีวิตไปอย่างน่าเสียดาย เนื่องจากฮิโรโตะเคียวกุจิ แชมป์โลกของเดอะริงและซูเปอร์เวิลด์แชมเปี้ยนของ WBA ในรุ่นเดียวกัน มีผลตรวจเป็นบวกต่อเชื้อโควิดในวันที่ชั่งน้ำหนักตัวทำให้โปรแกรมการชิงแชมป์โลกในวันที่ 3 พฤศจิกายนปีที่ผ่านมาต้องล้มเลิกไปแบบช็อกแฟนมวยทั้งในประเทศญี่ปุ่นและประเทศไทยและหลังจากที่เดินทางกลับมาเมืองไทยได้ 2 เดือนกว่าตอนนี้เขากำลังจะได้ขึ้นชกเพื่อเคลื่อนไหวร่างกายบ้างแล้วโดยล่าสุดคุณภูมิโกศลเศรษฐ์ผู้จัดการของเพชรโกศลได้แจ้งความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องนี้มาแล้วว่าเจ้าสนหรือเพชรโกศลนั้นมีคิวที่จะกลับมาขึ้นอุ่นเครื่องแล้วโดยจะเป็นการจัดแบบเล็กๆเนื่องจากค่าใช้จ่ายจะได้ไม่สูงมากเกินไปและยังไม่มีทางสปอนเซอร์เข้ามาช่วยแบ่งเบาในเรื่องนี้ซึ่งกำหนดการในเบื้องต้นนั้นน่าที่จะลงตัวในวันที่ 19 มีนาคม 2564 ส่วนสถานที่นั้นทางทีมงานกำลังจะทำการจัดหาอยู่ในขณะนี้โดยทางยอดผู้จัดการภูมิหมาป่าแห่งคันไซได้แย้มถึงชื่อของคู่อุ่นหมัดของเจ้าสนในหนนี้ว่าคือณัฐากร สิทธิ์ปาวีนักมวยหนุ่มที่ปัจจุบันทำการซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิทธิ์ปาวีโดยมีทางบ้านดุงยอดขุนพลนครหลวงโปรโมชั่นเป็นเทรนเนอร์ดังนั้นเพชรโกศลจึงต้องตั้งใจฟอร์มให้หนักอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะผ่านไฟอุ่นเครื่องนี้ไปให้ได้แบบสวยๆก่อนที่จะมีโอกาสขึ้นชิงแชมป์โลกต่อไปซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นในปีหน้านั่นเอง